ที่เลี้ยงในฟาร์ม
มี 3สายพันธุ์แต่ว่าพันธุ์ป่าผสมนี่หลายกว่าหมู่มันมีแคะนำแล้วก็เหมย
เหมยซานแม่นบ่พ่อ
แม่นเหมยซ่าน
อยู่นี่เราเลี้ยงทั้งเบิดจักคอกจ้ะพ่อ
ประมาณแปะ20พุ่นละ เลี้ยงมันก็ บ่ยากเด้ล่ะ
จ้า
ไปเลี้ยงหมูป่านี่ผมว่ามันสิเลี้ยงง่ายกว่า
อืม
หมูบ้านเฮา
อ๋อ
มีพ่อค้ามาตลอดเลย สมมุติว่าพ่อขายคือโทรเขาเลย
จ้า
คันบ่โทรเขาก็มาเอง
คือมีคนรับให้เราประจำ
แม่นก็มีคนรับ มีร้อยเอาร้อยมีพันเอาพันขายเป็นตัวไปเลย ตัวหนึ่งตัวละ500ลูกมันดิ
อ๋อ
ลูกมันเขาจะเอาไปหันไหม
จ้า
คันพ่อแม่พันธุ์เขาขายอีกราคาหนึ่งมันก็เริ่มตั้งแต่1,000ฮอด 2,500 3,000คันผู้ใดอยากได้หมูท้องก็พูดแล้วแม่ละ 6,500 เดือนหนึ่งเขาก็ได้อยู่ เดือนละหมื่น 20,000อยู่
จากการขายลูกแม่นบ่พ่อ
แม่น สองลูกบางที่ก็เขาก็มาเอาแม่พันธุ์ไปสิไหม ทางบางเทื่อก็ได้หลายบางเทื่อก็ได้น้อย
จ้า
โอ้ยเพราะว่ามันดีอยู่
อืม
ดีกว่าแต่งัวควายก็เลี้ยงคู่มือนี่พ่ออยากเอาออกบ่ได้งัวควายมันเลี้ยงยากไปยากมายากบ่คือหมูหมูก็ขังไว้จังซี่แค่หาห้ำมาให้กินก็พอโรคภัยก็บ่มี
จ้า จ้า สวัสดีจ้าแฟนๆรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีเนาะจ้านั่นก็คือการเลี้ยงหมูป่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิมีการเลี้ยงหรือว่าการดูแลจั่งใดเฮาไปรับชมกันเลยจ้า พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พ่อกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้า
<laughs> ดูแลหมู
อ๋อ <laughs> พ่อซอยแนะนำตัวแหน่จ้า
<laughs> ผมว่าชื่อนายลำปางเสนามเทียงฟาร์มแววปางฟาร์มครับ
พ่อ อ๋อ
ตั้งอยู่
จัง
บ้านหนองมื่นทาน
จ้า
ตำบลหนองมื่นทาน อำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้พ่อกำลังดูแลหมูเนาะจ้าพ่อหมูที่พ่อเลี้ยงนี่เป็นหมูอิหยังจ้าที่เลี้ยง
แม่น หมูพันธุ์ป่าพันธุ์ผสม
อ๋อ จ้ามีสายพันธุ์เดียวบ่จ้าพ่อที่เลี้ยงในฟาร์ม
มี 3สายพันธุ์แต่ว่า หมูนำบ่ทันหลายแต่ว่าพันธุ์ป่าผสมนี่หลายกว่าหมู่ มันมี พันธุ์แคะนำแล้วก็เหมย
จ้า เหมยซานแม่นบ่พ่อ
แม่นเหมยซ่าน
เรามีการเลี้ยงจั่งใดเนาะจ้าพ่อสมมุติคันหนูอยากเลี้ยงจั่งซี้จ้า
เลี้ยงมันก็ บ่ยากเด้ล่ะ
จ้า
ไปเลี้ยงหมูป่านี่ผมว่ามันสิเลี้ยงง่ายกว่า
อือ
หมูบ้านเฮา
อ๋อ ลักษณะของคอกเราต้องเตรียมคอกจั่งใดเนาะจ้าพ่อ
เตรียมคอก ในใจผมว่าผมเฮ็ดคอกคือเฮ็ด ปูพื้นปูนเลยเด้
จ้า ความสูงของคอกประมาณเท่าใดจ้าพ่อคันสิเฮ็ด
สูงนี่บ่
จ้าแม่นจ้า
ผมสูงก็ประมาณ80เซน
อืมเอาเป็นไม้ก็ได้เนาะจ้าพ่อ
แม่นเอาเป็นไม้เขาเพราะว่าไม้มันดีกว่าเหล็ก
จ้า
นี่จักเหล็กจังซี่นี่มันสิบางทีมันสิของสิก่อหมูสิแหม
อ๋อเฮ็ดให้หมูบาดเจ็บได้เนาะพ่อ
แม่นกับหมูแม่นหมูดุดบาดนี่ก็เป็นตาห่างเร็วไหมเพราะว่าสู้ไม้บ่ได้ไม้เฮาซ่อมแซมได้ง่าย
จ้า อืม แล้วเรารองพื้นเป็นแกบบ่จ้าพ่อ
บ่ดิบ่ได้ใส่หยังเลย
อืม
คันมันขี้ออกก็เขาก็โกยออกธรรมดานี่ล่ะ
จ้า ขายได้เทิงหมู ขายได้เทิงขี้หมูพร้อม
ขายได้ทั้งหมูขายได้ทั้งไอ้ฝุ่นบาดนี้ก็ได้ขี้ลงไร่ลงนาพร้อมคันบ่ขาย
จ้า อืม จ้าพ่อ แล้วบัดนี้อาหารที่เขากินนี่เป็นอาหารอิหยังจ้า
<laughs> อาหารกินคือ
จ้า
อาหารก็มีแหน่ผสมแหน่อยู่ยามมันมีท้อง กับยามมันคลอดลูกแล้วก็
จ้า
ยามมันออกแล้วก็เฮามีกกกล้วยมีอ้อยมีผักตบมีผักบุ้ง
ค่ะ เป็นอาหารเสริมของเขา
อาหารเสริมของเขา
อ๋อ โรคภัยของเขามีบ่พ่อ
กิน
เราเลี้ยง
บ่ใครมี
อ๋อ เพราะว่าเป็นหมูป่าจั่งซี้บ่พ่อ
แม่น
ข้อแตกต่างของเขา
มันเป็นหมูป่ามันคือกันกับหมูป่าแบบอยู่ในเขาในหยัง
จ้า
<laughs> มันสิทนทานนั่นเหรอ
จ้า หนูสิให้พ่อ อั่น พาย่างชมเบิ่งฟาร์มเนาะจ้าพ่อ
ครับ
อยู่นี่เราเลี้ยงทั้งเบิดจักคอกจ้าพ่อ
ประมาณแปะ20พุ่นละ
โอ้ 20 กว่าคอกเนาะจ้าพ่อ
แม่น
ก็สิแบ่งเป็นพ่อแม่พันธุ์จั่งซี้บ่จ้า
แม่นก็ได้
ที่เพิ่น
เขาจะเอาออกเป็นแม่พันธุ์ก็ ออกไปไว้พุ่นสมมุติว่าเขามาสั่งเฮาสิแหม
จ้า
สั่งเฮาเฮาก็ต้องเตรียมไว้ให้เขา
จ้า
เขาอยากได้แม่ท้องคืออยากได้ลูกน้อยก็ได้ว่าซั่นเถาะ
คือหลักหลักคือพ่อแม่พันธุ์เราสิเลี้ยงไว้ในคอกเนาะพ่อ
แม่นเลี้ยงไว้ในคอก
แล้วหมูของพ่อนี่มีทั้งเบิดจักตัวจ้าในฟาร์ม
ประมาณ30กว่าตัว
อ๋อ จ้า เดี๋ยวให้พ่อพาย่างชมทางนี้นำเนาะจ้าพ่อ
ไป ย่างไป
จ้า อันนี้หนูก็สิเห็นเป็นอีกคอกหนึ่งเนาะจ้าพ่อ
ครับ
ก็สิเป็นคอกของพ่อแม่พันธุ์คือกัน
แม่นพ่อแม่พันธุ์เบิดอยู่นี่
จ้า เอ้า มันคือเป็นสีแดงแดงจั่งซี้ คือเป็นพันธุ์อิหยังจ้าพ่อ
อันนี้หมูบ้านเฮา
หมูบ้านเรา
แม่นพันธุ์ดูล็อก
จ้า ลักษณะของเขาสิเป็นขนสีแดงแดงเนาะพ่อ
แม่นขนแดงขนเหียน
จ้า ถ้าเป็นหมูป่าก็สิขนเงาลักษณะต่างกัน
แม่น นี่ล่ะเอามาไว้กะว่า เสียวป่าผสม
จ้า คือผสมพันธุ์เขา
แม่นผสมพันธุ์เขา
อ๋อ
เฮาหมูป่าพันธุ์ผสมมาใส่ดูล็อกมันสิงาม
จ้า อันนี้ก็คือเขาเชื่อง เขาลึงกับเราแม่นบ่พ่อ
แม่น <laughs> ว่าสบายมันสิลมมันสิล่ะ
เราแหม <laughs> จ้า การขายการตลาดของเรานี่ เราขายทางออนไลน์หรือว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามารับอยู่หน้าฟาร์มจ้าพ่อ
มีพ่อค้ามาตลอดเลยสมมุติว่าพ่อขายคือโทรเขาเลย
จ้า
คันบ่โทรเขาก็มาเอง
คือมีคนรับให้เราประจำ
แม่นมีคนรับ มีร้อยเอาร้อยมีพันเอาว่าพระเอาพัน
<laughs> รอบหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เราส่งได้จักโตพ่อ
คันมันออกหลายก็ได้หลาย
จ้า
แต่ว่ามันก็ได้อยู่ เดือนละที่50 โตอยู่
ขายเป็นโตบ่พ่อหรือว่าขายเป็นคู่
แม่น ขายเป็นโตไปเลย
อ๋อ ถ้า
ตัวหนึ่งตัวละ500
สำหรับพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่พ่อหรือว่าลูก
บ่ลูกมันดิ
อ๋อ
ลูกมันเขาสิเอาไปหันไหม
จ้า
คันพ่อแม่พันธุ์เขาขายอีกราคาหนึ่ง
จ้า แล้วส่วนพ่อแม่พันธุ์นี่เขาขายเป็นโตละจักบาทจ้าพ่อ
มันก็เริ่มตั้งแต่ 1,000ฮอด 2,500 3,000 คันผู้ใดอยากได้หมูท้องก็ ผู้แล้วแม่ละ 6,500
ขึ้นอยู่กับอายุของหมูนำแม่นบ่พ่อ
แม่นอยู่กับอายุ กับตัวน้อยตัวใหญ่นำ
จ้า เฉลี่ยรายได้เดือนหนึ่งเรานี่ได้ประมาณจักบาทจ้ะพ่อ
เดือนหนึ่งเขาก็ได้อยู่ เดือนละหมื่น 20,000อยู่
จากการขายลูกแม่นบ่พ่อ
แม่น สองลูกบางที่ก็เขาก็มาเอาแม่พันธุ์ไปจังซี่แหม บางเทื่อก็ได้หลายบางเทื่อก็ได้น้อย
จ้า ต้นทุนของเราในการเลี้ยงหมูนี่มีอิหยังแหน่จ้ะพ่อ คันหักแล้ว
ให้ว่าอยู่ในครอบครัวนี่ใช้ไฟมื้อละ10กว่าดวง
<laughs>
พองลงสี
จ้า
ใส่ให้หมูให้งัวให้ควายแม่นเบิดเลย
จ้า แสดงว่าต้นทุนเราก็บ่หลาย
แม่นเดือนก็ตกเขา1,000กว่าบาทอยู่
จ้า เพราะว่าก็มีค่าอาหารนำเนาะพ่อ
แม่นว่าอาหารนำ
จ้า
อาหารสมมุติว่าเดือนก็ อย่างหลายก็แค่สอบเดียว
จ้า
<laughs> เพราะว่าบ่ได้ใช้หลาย
เดือนละสอบบ่พ่อ
แม่นให้ว่าเดือนละสอบโลดเพราะว่า
จ้า
หมู่นั้นเขาก็หาแนวอื่นมาเสริมเอาผักเอาหญ้ามาเสริมเอา
เพราะว่า จ้า
แล้วเขาแล้วน้ำสิได้ปลูกข้าวโพดสิได้เฮ็ดอาหารมันนั่นล่ะ
จ้า คือเราบ่ได้เลี้ยงแต่หมู เราเฮ็ดแบบผสมผสานพร้อมเนาะพ่อ
แม่นเฮ็ด สิเฮ็ดผสมผสานเฮ็ดซุแนว
จ้า ข้อดีของการเลี้ยงหมูจ้ะพ่อ
โอ้ยเพราะว่ามันดีอยู่ ดีกว่า ตั้งแต่งัวควายก็เลี้ยงคุมื้อนี้พออยากเอาออกเบิดเด้งัวควายมันเลี้ยงยากไปยากมายากบ่คือหมูหมูก็ขังไว้จังซี่ก็แค่หาหำมาให้กินก็พอ
จ้า จ้า คือเราบ่ได้จูงเลี้ยงคือจั่งงัวเนาะ
แม่น มันบ่ได้จูงเลี้ยงคืองัวคือควาย
จ้า
มันก็ง่ายกว่ากันโรคภัยก็บ่มี
ถ้ามีเกษตรกรเพิ่นอยากเลี้ยงคือพ่อนี่ พ่อมีคำแนะนำอิหยังบ่จ้า
ผมเพิ่นเลี้ยงผมอยากให้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเฮ็ดคอกแบบพื้นปูนผมบ่อยากเฮ็ดให้คอกดินดอกเพราะว่า
จ้า จ้า
มันไอ้ขี้มันก็รับมูลมันบ่ได้แหม
อันนี้เราเฮ็ดแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย เก็บมูลมันได้ง่ายเนาะ
ทำความสะอาดได้ง่ายเราส่วนออกไปกองไว้ส่วนออกไปกองไว้กับคอกก็แปะเดือดเติด
จ้า
คันหมู่อั่นเฮ็ด ไว้กับดินน่ะดูดจะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อบาดนี้ยามฝนตกสัมปปีวะยามออกลูกคือกันยามออกลูกสิไปนอนอยู่ในหลุม
ยามฝนตกบ่พ่อบัดนี้ จ้า
บาดเต็งลูกตายก็ทอกันลูกก็บ่ใครได้กินนมเพราะว่า
จ้า
มันเป็นหลุมเนาะ
จ้าพ่อ
นอนลงไป นมมันอยู่ทางเทิงไปหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งอยู่ใต้ดิน
เราต้องเตรียมสถานที่ให้พร้อมแนะนำก็คือให้เฮ็ดเป็นพื้นปูน
แม่น ผมอยากให้พ้นแนะนำจังซี่ล่ะ
มีช่องทางการติดต่อบ่จ้าพ่อ
084 797 2098
ถ้าสิมาฟาร์มเด้อจ้าพ่อ บ้านเราอยู่บ้านใดจ้า
คันสิมาฟาร์มก็มาหาพอลำปางเสนำเทียงฟาร์มแววปางฟาร์มบ้านหนองมื่นทาน ตำบลหนองมื่นทาน อำเภออาสามัดจังหวัดร้อยเอ็ด
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายๆเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ